การทำอาหารอาจเป็นสิ่งที่ใครหลาย ๆ คนชอบทำ ชอบเห็นเวลาคนมากินฝีมือของเรา แต่ใครจะคิดว่าการทำอาหารบางชนิดนั้น นอกจากควันแล้วยังมีกลิ่นติดตามมา ซึ่งอาจทำให้แขกหรือคนในบ้านไม่ชอบกลิ่นนี้ แม้แต่จะล้างจานก็ยังได้กลิ่นท่อ หรือแม้แต่ปัญหาจากกลิ่นอับจากความชื้นในห้องน้ำ เคยประสบปัญหาในการเข้าครัวทำอาหาร แล้วไม่กลิ่นติดครัวไหม
เคยครับเคยจนแบบว่ามันหายใจจนอึดอัดมันหายใจไม่ออกจนแบบเราบางทีต้องเปิดพัดลมระบายอากาศหรือว่าเปิดหน้าต่างเพื่อระบายกลิ่นนะครับ
เคยค่ะเวลาทำกับข้าวในครัวค่ะก็จะมีกลิ่นติดครัวตลอดเลยฟุ้งเต็มบ้านเลยค่ะ
นอกจากกลิ่นที่เกิดจากห้องครัวแล้ว เคยเจอปัญหากลิ่นในห้องน้ำไหม
เคยเจอค่ะขนาดว่าแบบเราล้างบ่อยแล้วนะแต่แบบบางทีก้าวเข้าไปแบบสัมผัสแรกอะตกใจเหมือนกันว่ากลิ่นมันมาจากไหน
เคยเจอเหมือนกันครับเพราะว่าเวลาเข้าน้ำทุกทีก็จะได้กลิ่นทุกทีเลยไม่ว่าล้างไงก็คือก็ยังมีกลิ่นเหมือนเดิม
แล้วเคยสงสัยไหมว่า กลิ่นในห้องน้ำมาจากไหน
จริงๆก็สงสัยมาตลอดนะคะพยายามตามหาแต่ว่าพอดูดีๆเราก็กดทุกครั้งเลยนะคะเวลาทำธุระเสร็จ
ก็สงสัยนะคะไม่รู้ว่ากลิ่นมันมาจากไหนอะค่ะ
เคยรู้สึกไม่อยากให้เพื่อนมาบ้าน เพราะเรื่องกลิ่นไหม
เคยครับจนบางทีเราคิดว่าการที่เราออกไปหาเพื่อนน่ะน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า
จริงๆไม่ค่อยกล้าชวนให้ใครมานะเพราะว่าเนื่องจากกลิ่นบ้านเราอะบางทีมันแบบเฮ้ยห้องน้ำเหม็นบ้างห้องครัวเหม็นบ้างก็เลยไม่รู้ว่าแม่งมาแล้วจะเอาเราไปนินทาเปล่าก็เลยไม่มั่นใจไม่อยากให้เพื่อนมาครับ
อยากทราบวิธีกำจัดกลิ่นแบบง่ายๆไหม
เอาจริงๆนะผมอยากรู้มากช่วยบอกผมเถอะ
อยากทราบค่ะ
โดยสัมผัสที่สมบูรณ์สำหรับบ้านคุณที่จะช่วยล้างกลิ่นต่างๆ ภายในห้องครัวที่จะทำให้อากาศสดชื่น โดยการฉีดสเปรย์เพียงไม่กี่ครั้ง ก็จะทำให้ห้องครัวของคุณกลับมาสดชื่น ไม่มีกลิ่นเหม็น โดยเจลปรับอากาศที่จะช่วยทำให้ห้องน้ำของคุณมีกลิ่นหอมและรู้สึกสดชื่น ที่จะช่วยลดความลำบากใจในการเข้าห้องน้ำ ทำให้ห้องน้ำของคุณน่าดึงดูดยิ่งขึ้น สร้างความประทับใจไม่รู้ลืม และด้วย Glade Automatic Spray ที่จะปล่อยกลิ่นหอมโดยอัตโนมัติในทุกการใช้งาน ก็จะทำให้ห้องของคุณกลับมาสดชื่น ไม่มีกลิ่นเหม็นอีกต่อไป สามารถหาซื้อได้ที่
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่รายการ My Home คนจัดสิ่งของค่ะ แล้วพบกันนะคะ